ขึ้นแล้ว
สวัสดีค่ะ มากินข้าวเย็นกับปู้และน้อยนะคะ กับข้าวนะคะมีซุปหน่อไม้ส้มนะคะ ซุปหน่อไม้ดองพันปีนะคะ เก็บในช่องฟรีซเอาไว้ วันนี้เอามาอุ่นกินนะคะ มีน่องไก่ทอดแล้วก็มีไข่คั่วนะคะ เครื่องดื่มค่ะ ginger ale ค่ะ เป็น homemade ginger ale นะคะทำเองอร่อยค่ะ แล้วก็ผักสดนะ มี butterhead ต้นหอมผักชีแล้วก็เนี่ยค่ะ วาซาบิภูเขานะคะ น้อยเข้าไปญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขาซื้อกลับมา เอาหัวมันนะคะ ทิ่มลงในดินปลูกนี่ปลูกง่ายมากนะคะ นี่มันแตกออกมาเป็นต้น เอามากินแกล้มนะคะ พวกน้ำพริกก็ได้หรือพวกป่นปลาอะไรค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า ข้าวเหนียวนึ่งอุ่นร้อนๆนะคะวันนี้อากาศดีนะคะ เลยกินข้างสระว่ายน้ำซุปหน่อไม้ส้ม โคตรเผ็ดเผ็ดไหมสุดยอด
มาก
พ่อแม่พี่น้องเนี่ยยังกินแรงจ้า มาเลิกกินข้าวนำกันค่ะ ผักชีไทยเนาะ อ่านในคู่สร้างคู่สม คนญี่ปุ่นกำลังฮิตฮอตกันมากๆ ได้ยินเสียงหมาไหมคะ แก๊งหมานรก ขอทิชชู่หน่อย โอ้ยเผ็ด ซุปหน่อไม้ส้มเนี่ยคนภาคอื่นรู้จักกันไหมคะ มันก็คือการเอาหน่อไม้ดองเนาะที่เขา สับเป็นเส้นเนี่ยค่ะ เอาไปลวก ต้มประมาณ สองสาม นาทีแล้วก็ เทน้ำทิ้ง จากนั้นก็คั่วหอมกระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะ คั่วให้เกรียมแล้วก็มาโขลก ปลาทูทอด ปลาทูทอดแล้วแกะเนื้อลงไปโขลกรวมกัน จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ส้มเนี่ยค่ะลงไป ไปเคล้าเนี่ยเข้าให้เข้ากันในครก แล้วก็ โรยด้วย งาคั่ว งาที่อร่อยที่สุดก็คือเป็นงา งาขาวเม็ดเล็กแบบพันธุ์พื้นบ้าน คั่วให้หอมนะคะแล้วก็เอามาตำพอหยาบๆแล้วก็ใส่ไป โดยปกตินี่แม่สอนตั้งแต่เด็กนะคะว่าซุปหน่อไม้ส้มเนี่ยคือมันต้องไม่ปรุงให้เผ็ด แต่ว่าเป็นคนชอบกินเผ็ด ก็เลยจัดเต็มพริกประมาณ อืม สิบห้าเม็ดยี่สิบเม็ดได้ เผ็ดมาก รสเผ็ดกับรสแซ่บค่ะ แม่นปะคะ
เผ็ดมาก <clears throat>
อีกคนหนึ่งกำลังกำลังจะตาย เผ็ด อืมบางวัน เวลาเดินไหมเนี่ย ดูให้หน่อย
เดิน
เป็นคนชอบกินไข่นะ ไข่ต้มไข่พะโล้ไข่ลวก ไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่คั่วไข่ดาว กินได้หมด เผ็ดเผ็ดเผ็ด ขอทิชชู่อีกหน่อย น้ำ ginger ale เนี่ยเขาทำง่ายๆเองค่ะ เอาขิงแก่นะคะ ล้าง ทำความสะอาดทั้งเปลือกเลยนะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ล้างทำความสะอาดดีๆแล้วก็หั่น อันนี้ปู้เอาเข้าไปในเครื่องอ่า food processor นะคะ ปั่นปั่นปั่นแล้วก็มาคั้นเอาแต่น้ำ จากนั้นก็ต้มน้ำน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมก็น้ำตาลสัก เท่าไหร่ดีอะ น้ำตาลสักถ้วยหนึ่งนะคะ น้ำเปล่าสักประมาณสัก สองร้อยกรัม ต้มนะคะ ต้มเป็นน้ำเชื่อมแล้วก็ น้ำตาลนี่จะใช้น้ำตาลที่ ที่บดรวมกับ ฝักวานิลาที่เราขูดใช้เมล็ดแล้วจะเพิ่มความหอมนะคะ ต้มแล้วก็เหยาะเกลือทะเลลงไปนิดนึง ให้มีความนัวนิดนึงนะคะ จากนั้นวิธีการประกอบร่าง ginger ale นะคะ ก็เอาน้ำแข็งใส่แก้ว เทน้ำขิงลงไปนะคะ สักครึ่งช็อต หรือว่าใครชอบเข้มๆขมๆ คือชอบกลิ่นของขิง ก็ใส่ไปช็อตหนึ่ง แล้วก็ เทโซดาลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม ใครไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยๆ ใครชอบหวานมากๆก็ใส่เยอะไปเลยตามใจตามสะดวกตามสบายนะคะ จากนั้นก็เลมอนค่ะ เลมอน เลมอนก็บีบน้ำเลมอนลงไปนะ แล้วก็ เอาเปลือกค่ะ ประดับลงไปด้วย ไม่ต้องทิ้ง คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วง่ายๆค่ะ homemade ginger ale เมื่อก่อนอยู่อเมริกา เคยกินแต่ที่มันเป็นเป็นน้ำอัดลมอะค่ะ ที่อยู่ในกระป๋อง ไปบ้านเพื่อนบ้านใครก็ เขาชอบกินกันอะ โดยส่วนตัวชอบสไปรท์มากกว่า แต่ว่าที่อเมริกา ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าแถวแถวบ้าน เขาจะชอบกิน ginger ale แทบทุกบ้านที่รู้จักนะคะ คนรู้จักก็จะซื้อไว้เป็นทีละลังสองลังเก็บไว้ในกระดาษเวลามีปาร์ตี้หรือว่าเดินทางเนี่ยเขาก็ ดื่ม แต่ตอนที่กินแบบกระป๋องมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ก็เฉยๆ แต่พอได้มาทำเป็น homemade เนี่ยค่ะ ชอบมาก ตอนนี้นะคะ ginger ale ก็เลยกลายเป็นเครื่องดื่มโปรดไปโดยปริยาย เพราะว่าเป็นคนชอบขิงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะ ผู้มีคลิปทำ ginger ale นะคะ เป็น homemade ginger ale ไปหาดูได้นะคะ ทำคลิปไว้แล้ว ชมแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เผ็ดแล้วกินต่อไม่ไหว วันนี้กินข้าวให้ดูสั้นๆนะคะ สองสีพี่น้องนะคะ ปู้และน้อยต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ คิดดีทำดีแล้วก็คิดบวกด้วยค่ะ